ลุงนี่คือแบบเห็นนั่งปักมาหลายวันแล้วนะคะ <laughs>
ये
हाँ जी बहुत अच्छा ลุงบอกว่าให้มาดูตรงนี้ งานแบบละเอียดมากๆ เยเกียร์ห้าสลิปฮะนะ
Yes.
อ่า เห็นไหมเราเดาถูก
ये
เห็นไหม เป็นแขนเสื้อ โอ้โห ขนาดแขนเสื้อนะเนี่ย ตอนนี้สุดๆ ส่วนคนนี้กำลังล่างไว้แล้วเนี่ย นี่ก็แผนกเย็บนะคะ <laughs> อันนี้เสื้อดิฉันเองนะคะ